กอด กอด กอด
หยังอะ
วันนี้ก๊อตจิมาทำอะไรคะเนี่ย
ไอ้นะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
เรียกอะไรนะครับเมื่อกี้
ก๊อตจิค่ะ
ไม่ถูกนะคะ
ต้องเรียกไงคะ
การที่จะเรียกชื่อของฉันนะคะต้องแบบเรียกให้ถูกค่ะก็คือ เมื่อกี้เพื่อนเรียกจะแบบไม่ได้ห่อลิ้นนะคะการเรียกเราต้องแบบเรียกกันแบบห่อลิ้นนะคะเดี๋ยวนี้จะมาสอนน้องต๊อกโตแล้วกันนะคะเวลาน้องมุดเราพูดพี่กรณ์
ต้องทำยังไงพี่กอด
ไม่ได้ค่ะ
อย่างนี้ไม่ถูกเลยใช่ไหม
ไม่ถูกค่ะต้องเรียกว่า สมมติว่าเป็นเพื่อนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อีกอย
อะไรนะคะ
อีกอย
ให้สังเกตตรงไหน
ให้สังเกตที่ลิ้นนะคะการเรียกคำว่าอีกอย การเรียกคือต้องออกเสียงอีอี
อีทำยังไงนะคะอี
อีคือเอาลิ้นออกมาตรงนี้อีมองจับตัวค่ะ
สอนน้อง
เทคนิคเราเรียกต้องอ้าปากอี อีเอาอ๋ออยู่ตรง จับเบิ้งว่าลิ้นออกมาไป อี ไม่ออกอี อี แล้วม้วนเสียงขึ้นม้วนเสียงขึ้นเห็นไหม
ลิ้นหรือม้วนเสียง
แล้วเมื่อกี้ซาวแท็กออก
ยังไงนะครับ
ม้วนเสียงขึ้น
หนูยังไม่ได้เทคนิคเลย
อี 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 คราวนี้ม้วนเสียงขึ้นนะคะ
เริ่มจะได้แล้วค่ะคุณ
จะออกก๊อตอันแรกคือจะออกก๊อตแต่ต้องม้วนขึ้น
เลิกทำ
อีห่า
เอา
อ่ะ อ่ะโอ้ยขี้เดียจ
หนูห่อลิ้นไม่เป็นนะ
อ่ะพูดอีอ ก ก็
พร้อมกันเลยพร้อมกันเลยไหม
อ่ะสามพูดพร้อมกันนะอีก็สามสี่
อีกอ หนูทำลิ้นไม่เป็น
ไม่ได้จ้ะงั้นเธอ ไม่สามารถ
ใช่ไหม
ใช่เธอไม่มีงานทำแล้วในชีวิต
เรียกฉันได้
ใช่เธอไม่สามารถเรียกฉันได้แล้ว
อุ้ยดิฉันทำไม่ได้จริงๆ
ยังไงนะคะแบบเต็มๆค่ะก๊อตจิ
ค่ะอีกครั้งนะคะอีอ ซุ้มไก่หลายทีเดียวเดี๋ยวของ
เอาลิ้นมายาวๆเอาไหม